สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการโหลดธีมไลน์แบบง่ายๆนะครับ นี่ครับก็เดินเราเข้าไปที่ไลน์กันนะครับ ไม่เสียงกดอะไรขออภัยด้วยนะครับ มันช้าแบบนิดหนึ่งครับ เดินเข้าไปในไลน์นี่ครับธีม นี่เป็นแบบนี้ นะ เดินครับ เข้าไปที่อื่นๆ การตั้งค่า เข้าไปที่ทีม ทีม เราต้องโหลดธีม โคนี่มาก่อนนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วให้ กดใช้งาน ให้กดใช้งานธีมตั้งเดิมก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้โคนี่โหลดโคนี่เสร็จแล้วให้กด ใช้งานดั้งเดิม แล้วก็กดออกครับ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือ ฉันจะเปลี่ยนธีมไลน์นะครับ มันช้าหน่อยครับ นี่ครับ โปรแกรมฉันเปลี่ยนธีม ไลน์ หาโหลดกันได้ที่ Play Store นะครับ ครับ เนี่ยโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันแหลกแหลก โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ฉันจะเปลี่ยนธีมไลน์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ดูธีม นะ ก็หน้าเราสักครู่ เดี๋ยวครับ มันจะมีอะไรให้เลือกจริงจังเลยดีทีมหลายทีมนะครับ เนี่ย คุณจะเลือกทีมไหนก็ตามใจชอบของคุณเลยนะครับ ตามสบาย เนี่ย นี่เดี๋ยวผมได้กันผมจะเอาอันไหนดี กัดเปลี่ยนใหม่ อืม เป็นนี่แล้วกันนี่มันพีช น่ารักดี นี่ครับนี่ เราก็ให้เดินลงมามันเป็นอย่างนี้ เนี่ยให้เดินลงมานี่ครับมันดาวน์โหลดด้านล่างนี่นะครับ กดดาวน์โหลด มันเป็นอย่างนี้แบบมันคลิกถูกเราก็เลื่อนลงมาอีกแล้วกดดาวน์โหลดที่มันเป็นขาวๆกดดาวน์โหลดอีกครั้ง ครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับบอกกันนานเราสักครู่ครับเราต้องจำชื่อไฟล์ครับสองสามสี่นะครับ สองสามสี่แล้วขีดภาษาจีนแล้วคิวแล้วภาษาจีนอีกครับ เราโหลดตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ อืม นะครับ ถ้าถามว่าผมจะตัวนี้ทำไมนะครับ ปุ่มกดตัวนอกมันเสียยังไม่ได้เอาไปซ่อมเหมือนเดิม มันต้องใช้ตัวนี้ก่อนในการกดออก นะครับ อืม อืมก็สิบก็เอ็ดก็สองก็สามก็สี่ก็ อ่ะ ก็ห้าก็หกก็เจ็ด ก็แปดก็เก้า หนึ่งร้อย ครับ แล้วจะโหลดเสร็จแล้วนี่ครับมันก็เด้งมาหน้านี้เหมือนเดิมแล้วกดใช้ถีบเนี่ยครับนะครับใช้ถีบกดเข้าไป นี่ครับอะไรที่เราโหลดมา อ๋อขึ้นอะไรเนี่ย อย่างนี้เราโหลดมาไปแล้วสองสามสี่ใช่ไหมครับ นี่ครับโอเคกดเข้าไปครับ จะครับใช้ถีบแล้วกรุณาที่คุณนี้อีกครั้ง แล้วคุณก็เด้งเข้าอันนี้ นะครับแล้วคุณก็ เนี่ย คุณก็เข้าไปอ๋อ คุณก็เข้าไปในไลน์อีกรอบนะครับ แล้วกดใช้งานดั้งเดิม ลองครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ แต่นะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็ส่งกดได้ทำงานไปเหมือนเดิมก็เคยตั้งค่าเหมือนเดิม ทีม ทีมแล้วกดใช้งานคนนี้ นะครับนี่เปลี่ยนแล้ว นี่ครับ นี่ รอ รอเลยนะ อืมเห็นไหมครับ อืม <coughs> อ่าขอไปนะครับพอดีผมเป็นหวัดนะครับ ครับเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆถ้าชอบคลิปนี้ กดถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไร ก็ถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้จะไปถามมันได้ผมจะให้ เอ่อไอดีไลน์ผมไว้